สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับ Nas Rider อีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งตอนวันนี้เป็น EP พิเศษนะฮะจะมาหาพี่ชายผมท่านหนึ่งนะครับผมที่มีนามว่าบังกิมนะครับ เจ้าของร้านกาแฟเดอะลากู คือผมมากินที่ร้านนี้บ่อยมาก แต่สิ่งที่เจอนะครับผมที่เจอก็คือไลฟ์สไตล์ของบังกีมนะฮะมันจะมีเรื่องการตกแต่งร้าน และก็รถที่บังกีมขับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบังกีมเนี่ย มาเล่นสไตล์นี้ได้ยังไงชอบในรูปแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผมกับบังกีมครับ สวัสดีครับบังกีม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างกิจการ
ดีครับ ก็ดี
สุดยอดมากเลยนะ
เริ่มได้ดีครับแต่
เริ่มได้ดีนะ <laughs> เริ่มได้ดี
<laughs> เริ่มได้ดีเริ่มได้ดี ให้ตายได้ไหม
แรงตายก็ได้
ได้ตายว่าเนาะครับ
<laughs>
เริ่มได้ดีก็ ฝาก คนละงูสตูลเนี่ยนะ
เนอ
ร้านไม่บรรยากาศอะไรนะเขาเรียกชิคชิคคูคู
ชิคชิคคูคู
ชิคชิคคูคูร้านไม้ในละงูนะครับอยู่เดเซแยกไฟแดง ตรงข้ามร้านน้ำส้มปั่นก่อนถึงบิ๊กซีครับเนี่ยบรรยากาศร้านเดียวให้ นะ
ปกติเคยเปิดร้านกาแฟแล้วร้านหนึ่งอยู่ที่
เซาเทิร์นคอฟฟี่ตอนนี้ยังเปิดอยู่ครับ
Southern Coffee ตอนนี้ยังเปิดอยู่ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าปลีกตัวมาทำปลีกนิเวศมาทำเอง
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็มีโลตัส
ครับ
เซาเทิร์นคอฟฟี่ที่โลตัสสตูล
อ๋ออีกสาขาหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งหมดนะคือรวมทั้งเดอะลากูเนี่ยคือ3สาขาแล้ว
สามสาขาครับ
3 สาขานี้แหละ
ครับผม
จริงๆเรารู้จักกันมานานแล้วนะบางทีนะ
นานเลยครับ
ตั้งแต่ยุคขี่จักรยานยุคแรกๆเลย
ตั้งแต่เล่นรถเทปใช่ครับ
<laughs> โอเค แต่ไลฟ์สไตล์ของร้านเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวผมเนี่ยอยากกินกาแฟฝีมือบางกีมมากเลย
<laughs> ครับผม ได้ครับ
แล้วก็อาหารมีอะไรบ้าง
อาหารเดี๋ยวทำ signature ให้ข้าวปลาสบะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวมีนมจากกับลูกชิ้นให้กินครับ
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าไลฟ์สไตล์ของบางกีมเนี่ยอยู่ยังไงทำไมถึงมาชอบอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม โอเค ครับผม
ครับผม บางกีมเนี่ยผมถามจริงๆเลย คือตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่ผมเห็นนะบางกีมเล่นรถคลาสสิกมาตลอดเลยไม่เคยเปลี่ยนแนวเลย
ครับ ใช่ครับ
ผมอยากทราบว่าบางกีมชอบแนวนี้ได้ยังไง
ก็เป็น LAMBRETTA
LAMBRETTA นะฮะ
LAMBRETTA ซี
ซี
อินเดียนะครับบอกอย่างไม่อาย
อินเดีย อินเดีย
ใช่ครับ ไม่มีเบี้ยซื้ออิตาลี
<laughs> แต่ก็มันเวสป้าเหมือนกันนี่นะ
<laughs> ใช่ครับมันอยู่ในตระกูลของสกูตเตอร์มันจะแบ่งออกเป็นสองโหมดคือ
ครับ
เวฟป้า
ครับ
แล้วก็ LAMBRETTA ชอบยังไงอะครับ ซ่อมไปขี่ไป
<laughs> ชอบตรงนั้นใช่ไหม
<laughs> เออ มันจะมีก็เรียกว่าไงอ่ะ เสน่ห์เล็กๆอยู่ในตัว หลายๆอย่างในของมัน
ครับ
วิธีการรักษาวิธีการใช้ อรรถรสสำคัญเลยครับอรรถรส
อืม
มันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขา
เออใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
มันก็จะได้มีเรื่องราวมี story เข้ามาเอ้ย
ใช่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 อรรถรสของมัน
รถของฉัน <laughs> รถของฉัน
อารมณ์ในการขับขี่
เออใช่ใช่
ความเร็วมันก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม เออ
ครับ
แต่มันมีอยู่แปลกอย่างหนึ่งครับผมที่คือผมเห็นเวสป้ามาก็หลายคันเลยนะไม่ใช่ว่าแต่คันนี้เนี่ยมันลงเป็น
ครับ
racing อ่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็
มันไม่ใช่ว่าคลาสสิกปกติไม่ใช่นะ
ใช่ครับใช่ครับก็แอบเขาเรียกว่าแอบซิ่ง
แอบซิ่งนะ
ใช่ครับแอบซิ่งด้วยว่า accessory เดี๋ยวนี้มัน พัฒนาไปไกลกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับถ้าทั้ง
อืม
accessory ในเรื่องของเครื่อง accessory ภายนอก ครับก็มีงานนอกเข้ามาก็สนุกขึ้นเยอะครับ
อืม
ในการเล่นแล้วก็
ผมนี่เห็นครั้งแรกคือสะดุดเลยบอกว่าเอ้ย
เพิ่มสมรรถนะได้เยอะขึ้นครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วง เพิ่มซับโชคเพิ่มชุดดิสหน้า
อืม
ชุดหน้าจุบเลดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ได้อยู่ครับ
มันก็นะโอเคขึ้นนะมันดูแล้วก็คือมันสะดุดอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันก็
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวก
ทางเลือก
พวกแม็กพวกอะไรเนี่ยก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ
อีกทางหนึ่ง ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นล้อแม็ก มันก็ทางเลือกอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับจะอยู่ใน
อืม ครับผม
เก็บเดิมเก็บสวยเก็บซิ่ง
อืม
แล้วแต่สไตล์นะ
คือซึ่งมันเอามาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย มันลงดังป๊อกกับร้านกาแฟ
ลงดังป๊อกเลย
<laughs> ลงดังป๊อกเลยกับร้านกาแฟของบางกีมเนี่ย
<laughs> ก็ใช้ครับใช้ขับรถไปกลับมาร้าน
อืมก็คือใช้ชีวิตประจำวันเลยไม่ได้จอดอยู่เฉยๆไม่ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช้ครับ
ก็คือแต่ผมได้ยินมาครั้งหนึ่งว่าคันนี้เนี่ย
ใช้บ่อย
เคยขายไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วทำใจไม่ได้ไปเอากลับมาเนี่ย
ใช่ครับ เอากลับมาครับ
<laughs> ได้ยินมานะเห็นป้าสุยบอกผมว่าคันนี้อ่ะบังกีมจำใจขาย
<laughs> ขายไปแล้วครั้งหนึ่งครับ
ก็คือ แบบน้ำตาไหลไปเลยอ่ะ
แล้วก็ไปเอากลับมา
อยู่ไม่ ได้3 วันเห็นว่าไปเอากลับมา <laughs> ก็คือผูกพันกับมันมาก
ใช่ครับ
ก็คือคันนี้ก็คืออยู่ตั้งแต่ยุคแรกเลยดั้งเดิมที่ซื้อ
ประมาณปี51 52ครับคันนี้
โอ้โหนานมากนะ ผมจะต้องได้โยกเป็นสายคลาสสิกแล้วแหละตอนนี้นะครับคือมันสวยจริงๆอ่ะ คือมันได้ทั้ง racing แล้วก็ได้ทั้งคลาสสิกเนี่ยคันนี้นะครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ผมชอบเลยอย่างเนี้ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยก็คือแรกๆก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะว่ามีอะไรหรือเปล่าเพราะว่า เคยเห็นคลาสสิกทั่วๆไปไง เอ๊ะมันก็แค่เวสป้าคลาสสิกทั่วๆไปแต่ก็ชอบอยู่นะไม่ใช่ไม่ชอบแต่พอมาเห็นคันนี้ปุ๊บ โอ้นี่ accessory ต่างๆเนี่ยมาเต็มเลยนะ
ใช่ใช่ครับก็เก็บ
มาเต็มเลยนะครับ
น็อตงานสร้าง
นี่ฮะน็อตงานสร้างอันนี้คือ
ทุกเม็ดครับร้านสาเลสซิ่งหาดใหญ่
ร้านสาเรซิ่งหาดใหญ่
นี่งานสร้างครับนี่งานสร้างไม่มีขาย
งานสร้างนะครับผมอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่ามันเป็น
มือคัดแต่งจากค่ายพี่ต่อคัลเลอร์ ครับ
พี่ต่อคัลเลอร์
มือเบรกคุ้นๆไหม สายบิ๊กไบค์
คุณจะ อ๋อ CBR เลยเหรอ
รถ CBR หลักของเขามา
อ๋อนี่ก็คือเอามายัดเลยนะ <laughs> ยัดได้เลย
ได้ไปได้เลยครับ
<laughs> แต่ก็ มันเก็บ
พยายามเก็บงานพยายามเก็บรายละเอียดไอ้พวกน็อตครับพยายามเก็บพวกน็อตพวกรายละเอียด
ทุกรายละเอียด ทุกรายละเอียด
ใช่ครับพยายามเก็บมันตัวไหนที่ทำได้พยายามเก็บไปเรื่อยๆเก็บหมดครับ
เอาเหอะผมว่าสาย คลาสสิกนี้น่าจะรู้ดีว่า
เนี่ยเก็บหมด
มันเท่าไหร่เก็บอย่างนี้
เม็ดน็อตเก็บหัวก้นหอย
โอ้โหนี่คือเก็บหมดเลย
เก็บพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดครับ
พยายามเก็บ แต่ก็ผมว่านี่ก็คือโอเคอะ โอเคมากเลยอะ
พยายามเก็บเนี่ยครับไฟลงไฟท้ายสร้างใหม่
เนี่ย
น็อต
เล็กๆเล็กๆสร้างนี่คืองานสร้างหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
งานสร้างหมดเลยไม่ใช่ว่าคุณไปหาตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีฮะ
พยายามเก็บ
ขอโทษนะครับ แต่ว่าสร้างนี่ไม่ใช่ว่าสร้างก็แล้วก็แก๊กไม่ใช่นะ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ
ไม่ได้ล้างเลยด้านใน
โอ้
ถังใหญ่
นี่ฮะ ถังใหญ่
น้ำมันใหญ่
ถังน้ำมันใหญ่ชุบสแตนเลสนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ชุด
แล้วก็
ปรับเกียร์กับคลัตช์
โอ้ดูฮะ
ยกหลัง BGM
โช้คหลัง BGM
หน้าหลัง BGM ครับ
สุดยอดสุดยอดครับผม
เกียร์ขวา
ก็พูดง่ายๆว่าเต็มอะ ไอเราดูแบบเผินๆอ่ะมันขายคลาสสิกน่าจะ
คือ
แค่คลาสสิกแต่คำว่าคลาสสิกก็คือมันดูดีนั่นแหละ
มันสนุกครับมันสนุก
แต่ไม่นึกว่าจะมาเต็มขนาดนี้
แต่งรถให้นุกเวลาอยู่ด้วยกันก็อย่าเล่งเรื่องรถ
โอเค
เวลาไปเที่ยวกันก็ให้รถเป็น
ให้รถเป็น
วัตถุเดี๋ยวพาไป
วัตถุพาไปใช่
เดี๋ยวเนื้อก็ให้เป็นเราเทสนิทกัน
สุดยอดครับผมนี่คือสิ่งที่ สายคลาสสิก ไม่ธรรมดาครับผมขอพูดอย่างนี้เลยกันว่าไม่ธรรมดานะครับผม ขอให้มีรถไม่ว่าจะรถอะไรเราก็ไปด้วยกันได้นะครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สุดยอด อาหารมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาซาบะ โอ้สุดยอดมาก
ข้าวไรเบอรี่อาหารคลีนครับ
แนวคลีนเลยนะ
ร้านนี้ไม่มีน้ำมัน
ครับ
ข้าว 100% เป็นอาหารคลีนหมดทุกจานเลยครับ
โอ้นี่สายสุขภาพเลยสายสุขภาพสายสุขภาพ
ไม่ใช้น้ำมันสายสุขภาพครับ ล่องแรกครับล่องแรก
ล่องแร่ครับบังเอิญผ
ต้องล่องครับ
มก็เนี่ยออกกำลังกายบ่อยก็เนี่ยควบคุมเรื่องอาหารแล้วก็
ใช่ครับ
เป็นโรคเบาหวาน
อยู่ได้เลยครับ
อยู่ได้เลย
ข้าวไรเบอรี่ อยู่ได้เลยครับ
แล้วก็คุมด้วยข้าวไรเบอรี่นี่แหละโอ้โหถูกปากมากถูกใจมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวมีขนมปังอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ไม่ สุดยอดนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมีขนมปังอีกนะครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับ
อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่
คือ
เป็นชาไข่มุก20 บาทครับ
20 บาท
20 บาทครับนี่เป็นชาผลไม้
พี่ทำมาแจกเลย
20 บาท ขนมจากชุดละ20ครับลูกชิ้นไม้ละ 5 บาท
ชุดละ 20 เหมือนกัน โอ้นี่มัน
ใช่ครับ
คือราคามันสบายกระเป๋านะ
มากัน2 คน100 เดียว
100 เดียว
มีทอน
มีทอน
ถ้ากินไม่มากนะ
<laughs> สุดยอดนะครับผมเชิญมากันเยอะๆเดอะลากู
เดี๋ยวลองชิมเลยครับลองชิม
ครับผม ขอกินก่อน
ลองเลยครับ
ลองชิมนะครับผมว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สุดยอดมากเลยเนี่ยดูนะ ปลานะ ทั้งตัว
ยังไงอ่ะ
<laughs> ชิ้นใหญ่ๆนี้ฮะ อร่อยมาก
Okay.
รสชาติปลาซาบะเนี่ย
70 บาทแพงไหม
ไม่แพงนะ
ดูปลา นะ
ปลาสุดยอดเลยครับ
70 บาท
รสชาตินะครับปลาซาบะเนี่ยมันออกคล้ายๆกับ ไอสาหร่ายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเจอซอสโทริยากิเนี่ยมันหวานไม่เยอะ มันลงตัวพอดีเลยน้องป๊อก
ทำเองครับทำร้าน
แล้วทำเองด้วย
ใช่ครับ
ขอสูตร น้ำซอสโทริยากินะ
ขายขาย ขาย
<laughs> ขาย
ขาย ขายขาย
อร่อยอร่อยครับสุดยอดนะครับผมแนะนำเลยเดอะลากูคุณมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ดูฮะ
ปังปิงปังปิง
ปังปิ้ง
เตาถ่านครับที่นี่
ปรังปังปังปิ้งใช่ไหม
<laughs> ทุกอย่างที่นี่ถ้าไม่ออเดอร์ไม่ทำนะครับ
ไม่ทำให้
ไม่ทำให้เดี๋ยวไม่ร้อย
ไม่ทำให้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณมาถึงจะหยิบขนมปังปิ้งไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คุณต้องมาเดินบอกเขียนก่อนว่า ถ้าเกิดว่าจะกินขนมปังปิ้งคุณก็ต้องไปบอกเจ้าของร้านไปออเดอร์มาก่อนเจ้าของร้านไม่ได้ทำตั้งเอาไว้นะคุณต้องรอนะครับทำใจนิดนึงตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ บอกก่อน ลูกชิ้นก็เหมือนกัน ไม่มีครับไม่มีทำตั้ง ลูกชิ้นก็ไม่ได้ทำตั้งครับ
มันก็ไม่ได้รอนานนะไม่ได้รอนานนะครับผมแป๊บเดียวเนี่ย
ออเดอร์มาแล้วทำ ช้าหน่อยอร่อยแน่
ช้าหน่อยอร่อยแน่ดู
หอมไหมหอมไหมหอมเตาถ่านกินกัน
อุ้ย หอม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 
นะอืม
คือมันย่างในเตาถ่านมันไม่ได้ใช้แก๊ส
ใช่ครับ มันจะได้กินมันจะได้กิน กินอะไรออกเลยอ่ะ
มันมีความเขาเรียกว่า กลิ่นของถ่าน
อืม
ที่มันไปติดอยู่กับ ขนมปัง
แล้วได้คนไม่เคยใหญ่ๆเตาถ่านนะ
ครับผมและเตาถ่านตอนนี้นะคุณจะไปหาที่ไหนมันไม่มีแล้ว
ใช่
นะครับผม และไม้ที่ใช้น่ะ มันเป็นไม้เหมือนประมาณ สมุนไพรบ้านเราที่แบบว่าใช้มาทำเป็นถ่าน
ใช่ครับไม้พืชบ้านหลอมมันเลย
ไม้ฟืนบ้านเราหมดเลยนะครับผม
ไม่ใช่ไม้พืชอัดแข็ง
ไม้ฟืนอาแท่ง
ใช่ไม้พืชแบบ ลุ่มท้านเก่าๆใช่ไม้พืชแบบเดิมๆอ่ะไม่ใช่ว่าทาน
หลุมถ่านนะ ก็คือ เรายัง พูดง่ายๆว่า
ไหม
signature คือยังดึงความเป็นเขาเรียกว่าบ้านบ้านเข้ามาใช้ในร้าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพื่ออย่าให้ลืม
ใช่ใช่
แล้วก็พูดง่ายว่า คนทำกับข้าวไม่ว่าจะเป็นด้วยเตาถ่านไม่ว่าจะเป็นด้วย ในรูปแบบเก่าๆนี่อร่อยหมดเลยนะ ความเขาเรียกว่าอุณหภูมิของมันได้มันพอดีเป๊ะมันไม่เกินมันพอดีอะ
ใช่ใช่ใช่
สุดยอด
แล้วก็นมจากไฮร้อยนมจากนี่นะ ยังมีเลยไหมวะ นมจากที่มันหอมอ่ะมันจะหอมด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะนมจาก
นุ่ม
นมจากนมจาก
นุ่มนุ่ม
นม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 
นุ่ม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 
นี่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 
นุ่มอ่ะ
นี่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 
นี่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  นี่ฮะมันจะส่งกลิ่นหอมไอเนี้ย
อันนี้คือนมจาก
นี่นี่นี่เดี๋ยว
นมจากตัวเนี้ยแต่ว่ามันทำให้ กินมัน
ขนมจาก
ใช่นี่คือนมจากเขาเรียกนะคนแก่ๆเรียกว่านมจาก
นุ่มนุ่มอ่ะ
นมนม
นุ่มอ่ะ 500 ซีซีอ่ะ
นมเออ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  นมจากจะทำให้หอม อืม
นี่ฮะ
มีไหมมันจะไม่มีนะเพราะมันจะไปบางอันมันจะไปติดกับนี่ไงมันจะไปติดกับแป้ง
นี่นี่นี่ นี่นี่ติดอยู่ติดอยู่กับแป้ง
ใช่
นี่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  <laughs> ติดอยู่
ใช่ใช่
นี่คือขนมจากนะครับผมขนมจากเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่รู้สูตรนะ ทำกินไม่อร่อยนะขอบอกนะฮะ แป้งที่ใช้เนี่ยใส่มะพร้าวเยอะเกินก็ไม่ดีมันทำด้วยมะพร้าวใช่ไหมครับ
นี่ใช้เปล่าน้ำหอมนะ
เยอะเกิน ใช้มะพร้าวน้ำหอมด้วยไม่ใช่มะพร้าว
น้ำหอมทั้งลูก
แล้วก็ใส่เยอะเกินก็ไม่ดี ตอนผสมแป้งก็มันมีกระบวนการของทางร้านเป็นสูตรเฉพาะนะครับผมแล้วก็เป็นสูตรตำรับโบราณที่ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า จนรุ่นลูกแล้วก็รุ่นลูกอีกลูกอีก generation หนึ่งแล้ว
เออใช่ใช่
<laughs> 4-5 generation แล้ว อร่อยครับมันไม่หวานเกินมันด้วย แล้วก็อันนี้ครับมันทำให้กรอบนี่มันกรอบ เนี่ยมันมีที่กรอบมันอยู่
<laughs> เนี่ยเหตุผลเนี่ยมาถึงต้องรอ
ย่างไม่ใช่ว่าอยู่ดีย่างให้ไหมไม่ใช่นะ
ใช่ครับเหตุผลที่ต้องรอ
ฝากด้วยแล้วกันครับเดอะลากูบังกีมครับ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นไก่
ยังมันพิมพ์เลย
ชิ้นไก่เตาถ่าน
ไม่ใช่ย่างด้วยเตาแก๊สไม่ใช่นะ น้ำจิ้มอร่อยมาก มันไม่เหมือนที่อื่น
ลงมายัง
น้ำจิ้มมันอร่อยมากมันไม่หวานเกินมันพอดี
มันไม่เลี่ยนนะ
มันไม่เลี่ยน
บวกกับชามตินด้วยนะ
ใช่ เนี่ย
ทันไหม
ทาน อย่างเงี้ยถูกแล้วสุดยอด ให้มันเข้าบรรยากาศกับร้านชิคๆอย่างนี้ถูกแล้วครับ ขนมปัง กินของคาวต้องกินของหวานนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะผมขอไปกินอะไรให้เต็มที่ก่อนนะครับผมวันนี้กราบลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมแล้วก็ ขอลาบังกิมด้วยนะครับผมสวัสดี
ครับ ฝากร้านนะครับ
ฝากร้านนะครับ
ช้าหน่อยอร่อยแน่
<laughs>
ร้านชิวๆนะ
ชิวๆน้ำตักเอง
น้ำตักเอง น้ำกินเอง
ครับ
เมนูเดินผ่านมาก็ขอเมนูก็ขอปากกาตั้งโต๊ะเองเสร็จแล้วก็เดินไปบอกเอง
<laughs> ครับผม
เน้นคนน้อยครับ
เน้นคนน้อย
ไม่เบี้ยจ้าง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คือ
คือ
ต้องการทำให้บรรยากาศมัน
<laughs>
ทำไมที่อื่นก็ทำได้อะ
ทำไมที่อื่นใช่
ถูกไหม ทำไมที่อื่นก็เข้าร้านมาเขาหยิบเมนูเองได้เขาทำเองได้เขาหยิบน้ำเองได้เขาออเดอร์เองได้
ไอเนี้ยคือมันปกติของร้านทั่วๆไปแต่เรื่องหยิบเองเนี่ยแต่เรื่องที่อาหารช้าเนี่ย
ใช่ครับ อาหารช้านี้เป็นเพราะ
มันไม่ใช่ เราทำด้วยใจ
ทุกเมนูครับ
ทุกเมนู
ทุกเมนูออเดอร์ปุ๊บทำปั๊บ
ทุกรายละเอียด
ไม่มีการทำตั้งขนมปัง ไม่มีออเดอร์ไม่ย่างลูกชิ้นไม่มีออเดอร์ไม่ย่าง ไม่เขียนในรายการไม่ย่างให้
แบบนี้นะครับผม
ข้าวเหมือนกันครับ
นะ ไม่เน้นคนเยอะ แต่เน้นให้กินอร่อย
ไม่เน้นคนเยอะครับเพราะโต๊ะไม่พอ
<laughs> จริงๆนะผมเป็นโต๊ะก็โต๊ะไม่เยอะนะแต่เน้นให้กินอร่อยแต่ฝากให้ทุกคนมากันเยอะๆเพื่อจะมากิน
ใช่ครับ ทยอยกันมา
ของอร่อยอย่ามาปุ้มทีเดียว <laughs> แต่มานะแต่มานะแต่ต้องมา
ใช่ทยอยกันมา ครับ บ่ายๆน่านั่งครับประมาณสัก 2-3 โมงน่านั่ง
ครับผม บ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้น
ครับ เปิดไปถึง2 ทุ่ม
ครับ
ครัวปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากร้านบังกิมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
The Lagu Coffee and Restaurant เหรอ
ลากู ครับแดนเลสโต
<laughs> นะครับผม <laughs> เป็นก็คือร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารให้กินนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณบังกิมมากครับผมสวัสดีครับผัมขอบคุณป้าด้วยครับผมครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร บ